เฮ้ยโดด เฮ้ยหม่อมหม่อมหม่อมโลแล้ว อุ้ยโดดโดด เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้ว รับ มาแล้วครับ
โอ้โหใสสวย ซับซับโดน อยู่อยู่อยู่ตามทีโดดแล้วมันโดดโดดย้อน ใช่วะ โดดแล้ว อันนี้ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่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 โดดเลยมั้งเนี่ยโดดแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ตั้งฉายาใหม่เชนปลาสด หม่ำนำตึงแค่นี้ดิ ตึงแล้วก็ยกเร็วเร็วเร็ว
โอ้ มาแล้วครับ วัยรุ่นตีกันมา
วัยรุ่นตีกันครับ เจอวัยรุ่นด่านตี
โอ้ขอทางหน่อยขอทางหน่อย
ไอ้พวกนี้
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันครับ วันนี้ผมพามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำตาผ้าขาวอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับวันนี้เราเรือมาสองลำ แต่เราไม่ได้มาตีปอมวันนี้ ตกปลาหน้าดินบนเรือท่านผู้ชม เราจะมาตามล่าหายี่สกใหญ่ ปลาแบบ ที่เนี่ยใหญ่นะโตเร็วมากครับ มีขึ้นเยอะมากนะ ช่วงเออถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นให้เราเห็น เราก็จะเอาเรือไป ทิ้งสมอตกกลางน้ำนะครับ จะเป็นยังไงจะมี ผลงานให้ชมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปตามชมกันเลยไปะ เตรียมของกันเลยครับ Let's go ไอ้มันมันนะมัน มัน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  ครับตอนนี้เราก็มาถึง หมายเด็ดนะ กลางน้ำแล้วนะครับเราทิ้งสมอ มัดต่อ
เขื่อนสี
เขื่อนสีแดง
เขตสีแดง
<laughs> เราก็เตรียมอุปกรณ์กันแล้วนะครับ เตรียมอุปกรณ์ ล่ารถถัง
รถถังจิตเมืองนนท์
นี่ เตรียมอุปกรณ์ล่ารถถังกันแล้ว สายที่ใช้วันนี้นะครับผมก็ใช้เป็น สิบห้าปอนด์นะสิบห้าปอนด์กับยี่สิบปอนด์ ก็น่าจะไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา ลองกัน จะงัดไหวหรือเปล่า เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ นานๆทีจะได้ตกหน้าดิน หน้าดินบนเรืออีกนะ <laughs> เหนือไปอีก
เรียกหน้าน้ำหรือหน้าดิน
เออ
มันมัน
นี่มันหน้าน้ำนะเป็นหน้า ไม่ใช่หน้าดิน
โอ้โห ครับ วันนี้เราก็ใช้ ลมแรงๆใช้ตะกร้อตะกั่วในนะ เบ็ดเบอร์สิบ เหยื่อเม็ดโฟมใช้เบ็ดสองขอ
ไม่ผมยี่ห้ออะไรครับ
เม็ดโฟมยี่ห้อฉาบฉวย นะ
ไม่โฟมยี่ห้อสวยเป็นโดน
นี่ เบ็ดสองตัวบนหนึ่งตัวล่างหนึ่งตัวพอนะครับ ตอนแรกผมจะใช้ตัวเดียวแหละ เขาใช้กันสองตัวนะเดี๋ยวเราจะ สู้เขาไม่ได้
ไหนวะส่งตัวล่างของตัวบนอ่ะ
นี่นะครับ เราต้องใช้สองตัวเหมือนเขา เพราะว่าใช้ตัวเดียวเนี่ยเขาเอาเปรียบเราตายเลย ตีคนละสองคัน เบื้องต้น เฮ้ยตีก่อนเอาเปรียบอ่ะโอ้โห
โอ้โหเอาขึ้นขึ้นขึ้น
ฮะ มีใกล้เกินอีกเหรอ จะเอาไกลขนาดไหนเนี่ย นี่นะ ขนมปังลำเปรี้ยวๆมันจะกินหรือเปล่าเนี่ย ขนมปังปั่นลำเปรี้ยวๆ ขุกขิกขุกขิก
เตรียมตัวออกเดินทางได้
มันกัด ไอ้มันกินแปดหรือเก้าเนี่ย <laughs> มันมันกัดแปดหรือเก้าวะ กัดแปด โอ้โห หอมกลุ่น หอมตี ตีกันเลยเม็ดแรก นี่ ให้เล็งไปทางไหนเนี่ยนะ ลำเนี้ย เล็งต้นมะพร้าวด้วยไหนวะ ต้นมะพร้าวต้นไหนวะ อ๋อเล็งต้นมะพร้าวนู่นเลยเหรอ แค่นั้นแนวนั้นใช่ไหม แล้ว ให้เล็งต้นมะพร้าวมันก็ใกล้กันดีเหยื่อ
ต้องตีใกล้ๆอย่างนี้
เหรอ เอา
เดี๋ยว
ใกล้ไปปะ ฮะ
ปลาขึ้นเต็มเลยหลัง
แต่ใกล้ไปใช่ไหม เอาเอาก่อนเหยื่อแรกอะ เดี๋ยวเม็ดต่อไปเม็ดต่อไป
ลงกระถางป่ะ ยัดใช่ป่ะ
ไม่เอาเอาเปรียบอ่ะโอ้โหเล่นกระถาด้วยอ่ะไม่ไหววะ
เออนานๆออกอากาศอะไร
โอ้โห
อะไรวะ นั่งดูเลย
นี่ไปไป
นี่ก็ใกล้ป่ะ ใกล้ไปอีกเนี่ย โอ้
มาเทมาเทเลยไหม
นี่นั่นแหละ
ฮะ กำลังดีหรือว่าใกล้ไป
เฮ้ย
เฮ้ยโดย เฮ้ยหม่อมหม่อมหม่อมโลแล้ว
ไหวเกิด
โอ้
เอานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพันเบ็ดกูรวบเบ็ดกูแล้ว
เอาไป มา
ว่า
ต้องเบส
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้าเข้าเข้าก็จะกิน อะไรเนี่ยอุ้ยพัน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 นี่ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน เล่นเล่นไปมัมพี่พี่เปิดหน้าล็อกแล้ว โอ้โหจะโดชาร์จครับท่านผู้ชม
เข้าใจ
เข้าก็จะกิน โอ้โห อุ้ยโดดโดด เฮ้ยมันรวบสามคันหรือกี่คันรวบคันเดียว
คันเดียวคันของพี่คันเดียว
เฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้าใจเย็นดิ
ผ่านเยอะ
โอ้โห มาขึ้นป่วน นี่ เรียบร้อย จะโดยักษ์มาแล้ว
ปวนใช่ไหม
อืมหวานเจี๊ยบ
เข้าวัด
ที่ไหน
ไหน
จะอยู่เหมือนเดิมนอนนุ่นพด
เออ
พี่ตีใหม่เฮ้ย
ตีใหม่ดิโอ้ เฮ้ยมันหลุดมาแล้วเนี่ย
นี่กูว่า
ถึงไหมนะ
นั่นแหละ นั่นก็ได้ ไม่เลยแนวรักอ่ะเราตีไม่ต้องเลยแนวรักอ่ะ
อืม
ในแนวรัก แต่แนวรักมั้ง
อืมเห็นแล้ว
ไก่อ่ะ
เห็น
ประมาณนั้นเลย ว่าตีก่อนเข้า
โอ้โหแม่งโคตรเก่งไอ้เหี้ยแม่งโคตรเก่งอะตียอดมะพร้าวปลาขึ้นไปกินเลย โอ้โหเหี้ย มึงโอ้มันเกินไปว่ะ มึงตีโอ้มึงตีในน้ำปลายังไม่กินมึงตีบนยอดมะพร้าวปลาแม่งขึ้นไปกินอีกแล้วโอ้โห ไหนว่าสมออยู่อะไหนโอ้ม เบนอีกแล้วเนี่ย มาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้ว ดับ
มาแล้วครับท่านผู้ชม แม่งถึงกับลุกไม่ขึ้นนะนอนนานอะ โอ้ มาแล้วมาแล้ว ตัวอะไร
ยักษ์
ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์แต้มแรกเรามาแล้วท่านผู้ชม
ลอยอยู่มั้งป่า อะไรลอย
บ่นจะนอนเหรอ
นอนสักหน่อยอ่ะ
เห็นต่อหน้าต่อตาเลยไปพูดโกงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูแกล้งนอนมัน ใช่
ผมนอนไปแล้วไม่เนี่ย
เข้าช่องกลางสามพอดีแล้วมั้งสามตักพอดี เฮ้ยโดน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 คันนึงไม่เป็นไรรวบคันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหน้ารอกให้เลย โอเค เล่นไป มาแล้วท่านผู้ชม บนจะนอนจะนอน อือ
นอนกินสักหน่อย
มันจะนอนกิน โอ้โหใสสวย โอ้โหยี่สกยักษ์มาแล้วรถถังเรา อือหือ หางแดงแป๊บ
ยังดีจังวะตัวเนี้ย
ใหญ่ใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ก็จะแรงๆหน่อย
ไป
โอ้ มาแล้วครับ ระวังระวังตอระวังตอ ระวังตอเออ นั่นแหละอ้วนตุ๊บ
ย้อน เรียบล้ำ
เรียบร้อยโอ้โหมาแล้วครับผู้ชม
แต้มแรกเรามาแล้ว
แต้มแรกเรามาแล้ว ว้าว นี่นะครับ น้าอุ้มมาแล้วแต้มแรก รถถังของเรา
อือหือหนักจริง
หนักหนักตัวเนี้ยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ หกโล
น่าจะเจ็ดกว่า
มีหกเจ็ดโล แน่นอนนะครับท่านผู้ชม ว้าว สุดจัด ชมแต้มต่อไปกัน
อันเดิมมันอ่ะ
มนำตึงคันนี้ดิ ตึงแล้วก็ยกเร็ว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  ไปไม่ไหวแล้วยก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 
อันเดิมปะ
เฮ้ยกินครั้งเดียวอะ
ตกปุ๊บตื่นเลยปั๊บ เก็บได้เอาคันเดียวพอ
แล้วจะตีทำไมแล้วมันแบบ
อือจะต่อวะ เกิดวะ อือโดนต่อวะฝาโดดตรงนู้นแล้ว หลุดตรงวะ อุ้ยขาดเลยว่าแล้ววะ หลุดเลย
เข้าฟอเหรอ
ต่อ
มีปากกาไหม กากระดาษ
มาเจนมาเจนนะ
อืม
มีปากกากับกระดาษไหม
อืม
จะส่งสารไปหาตาหมาน ใส่ขวดไปเฮ้ย
เดี๋ยว จับจับโดน
อยู่ปะวะ
อยู่อยู่อยู่สามทีโดดแล้วมันโดดโดดย้อน
ถึงไหม
ตึงไว้มันย้อนมันย้อนมันโดดอะ
หรือหลุดไปแล้วไม่มีอ่ะ
ยังยัง
ไม่มีอะมันโดดอะ
ย้อนอ่ะไปไป
ไม่มีเลย
ไม่มี โอ้โหมันโดดหลุด
โดดหลุดเลยอ่ะสับแบบไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
อะไรวะ
ไม่เป็นไรงี้วะ
มันหลุดตั้งแต่มันโดดแล้วอ่ะ
เออ
อุ้มปุ๊บยกขึ้นมามันหยุดแล้วอ่ะ
อือ
กำลัง <laughs> หมู
จะส่งสารไหมฮะ โอ้โห
อะไรวะ
เบ็ดมีคมป่ะนะ
เบ็ดขาด
ขาด
โอ้โห
เฮ้ยไม่ขาดหรอก
ขาดตัว
ลูดเลย
ขาดตัว
บน
ขาดอ่ะ
บน โอ้โห
โอ้โห
แล้วก็บอกตะกร้อใหม่
มันเข้าตาซะแล้ว
อือหือ
วันนี้
อือหือ พลาด มาแล้ว โดดเลย
มันยังมี
มาแล้วท่านผู้ชม
ยามเย็นยามเย็นยามเย็น
อื้อหือ
มาแล้วครับ
โดดโดดโดด มาทางขวานี่ มาทางขวานี้ ทางซ้ายเบ็ดเยอะ อุ้ยใบตอง
ขาดต่อนั้นมั้ง อ๋อพ้นมาแล้วพ้นมาแล้วพ้นมาแล้ว
พ่น
พ้นมาแล้ว
แล้ว
พ้นมาแล้ว
เดี๋ยวสอบขึ้นน้ำเลย
พ้นมาแล้ว ยกแล้วใช่ไหม
ฮะ อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนี้อย่างนี้โอ้ ลูกปลานะ
โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วโอ้โห
เปิดนะเปิดนะ
กว่าจะมาให้เห็นหน้า ท่านผู้ชม ยี่สก โอ้โห แต้มที่สองของพวกเราวันนี้ อือหือ กว่าจะมาให้เห็นหน้านะครับ นี่ โอ้โห อ้วนตุ๊บ มาแล้ว อือหือเล่นเอาเย็นเลย
เล่นเอาของน้าหมดเลยสามคัน
<laughs> มันไปล้วงยังไงมาเนี่ย โอ้โห สุดจัด นั่งจะหลับอยู่แล้วท่านผู้ชม มันยังมากินตอนเย็นนะ แต้มที่สอง ยี่สกวันนี้โอ้โห นี่นะครับถ้าเราไม่อ่อยมันก็จะกินยากหน่อย กว่าจะรอด โอ้โห โอเค มาแล้ว แต้มที่สองของพวกเรา โอ้โหหน้าดินบนเรือกว่าจะเจอตัวแย่เลย มาถ่ายรูปกันครับ
คืนนั้นกินดีกว่าอยู่
เอาตีจริง น้ำลงไปกี่ถึงเนี่ย หรือแค่ประมาณเก้าสิบเมตรเนี่ย
เราเราจะทิ้งสมอเราก็ต้องหาลักมาตอกเอาเท่านั้นนะ
เปิดท้ายตะลิงเลยนั่นน่ะ
ฮะ
ทางตะลิงเลยน่ะแดมตั้งไหนเนินน่ะหลาน
มันถึงเหรอเตีย
ถึงถึงมองไม่สองเมตรถึงลงไปลึกห้าเมตร
เฮ้ย
ไหนวะ
โดดแล้ว
โดนแล้วเฮ้ย
เฮ้ยคันนี้ป่ะ
อะไรวะ
ใช่ป่ะ ใช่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 
โดดเลยเมื่อกี้น่ะ
อุ้ย
โดนแล้ว
โดดแล้วนะ
โดดแล้ว
หมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โดดเลย
เย็นไว้เฮ้ยจานความเย็นไว้
นั่งมองว่าโดดปิ้วแอดเลย
มาอีกเลย
เชนปลาสดนี่หว่า
มาอีกแล้ว
โดดไปมาสร้อยเลยเห็นแล้วปิ๊บ หลอกหลอก
เชนปลาสดนี่หว่า
มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ถ่ายไม่ได้เลยว่าแบตหมด จัดนกนะ
ย้อนย้อนย้อน คันเดิมเลยวะ
อืมหวานว่า
คันหวานวะ มาลองนี้ดูวะ
เออ
โดนปะ
โดนทั้งนั้น
โดนคันหนึ่งใช่ไหม
เออ
ตั้งฉายาใหม่เชนปลาสด
นั่งทั้งวัน yes
เชนปลาสดของแท้
นั่งทั้งวัน
ตอนเช้าโคเน่าไง
โอ้โห ตอนเช้าน้ำแข็งเราไม่มีไงกลัวปลาเน่า เอาปลาสดดีกว่านะท่านผู้ชม โอ้โห คันเดิมตีเมื่อกี้ มาอีกหนึ่งแต้มครับ ยามเย็น โอ้โห สาย เอ็น จี Max นะครับ สายผูกตะกร้อก็ ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สาม นี่ครับตีนุ่มตีลื่นเหนียวมาก โอ้โห กว่าจะกิน อ่ะ มาอีกหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม โอ้โห กว่าจะได้ เห็นหน้าเล่นซะเย็นเลยสองแต้มติด คันเดียวคันเดิมเลยครับ อ้วนมากนะปลายี่สกที่นี่ เย้ โอ้โห โอเค ไปชมแต้มต่อไปครับจะมีให้ชมอีกไหมก่อนมืด ครับวันนี้ก็พอได้สนุกนะครับหลุดบ้างขาดบ้างกันหลายตัวนะ หน้าดินบนเรือนะครับ ก็พอได้มันอยู่นะครับไซส์สวยๆยี่สก ก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วครับจะมืดแล้วนะวันนี้ขอบคุณ ผู้สนับสนุน แบรนด์ G-Max และโทมาน่านะครับ สำหรับสาย N แล้วก็สาย พี อี ผูกตะกร้อนะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้านะครับทริปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ ไป บายบาย